ประชาชนที่เคารพเพื่อนๆสื่อมวลชน ทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้เป็นการแถลงร่วมระหว่างพรรคก้าวไกลกับพรรค เพื่อไทยนะครับในเรื่องการหา ข้อตกลงร่วมกันนะครับในการโหวตประธานสภา ในวันพรุ่งนี้นะครับ ก่อนจะลงถึง ร่างแถลงในวันนี้นะครับก็ต้องอธิบายให้พี่น้องสื่อมวลชนถึงกระบวนการนะครับที่ทั้ง สองพรรคนะครับได้มีกระบวนการในการหาข้อยุตินะครับเกี่ยวกับเรื่องประธานสภามานะครับแล้วก็ได้มีโอกาสนะครับ พูดคุยกับ แคนดิเดตประธานสภานะครับแล้วก็ได้มีโอกาสที่จะได้ส่งให้ทางเลขาชัยธวัฒน์นะครับได้มีโอกาสไปพูดคุยนะครับกับแคนดิเดตประธานสภามานะครับจนกระทั่งถึงข้อยุติที่จะเป็นข้อแถลงในวันนี้นะครับขออนุญาตอ่านแถลงการให้กับพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ เรื่องข้อตกลงร่วมระหว่างพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทย เรื่องตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎร และรองประธานสภาผู้แทนราษฎร ตามที่พรรคก้าวไกลพรรคเพื่อไทยพรรคประชาชาติพรรคไทยสร้างไทยพรรคเสรีรวมไทยพรรคเป็นธรรม พรรคเพื่อไทยรวมพลังและพรรคพลังสังคมใหม่ ได้ประชุมหารือร่วมกันกรณีตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎร และรองประธานสภาผู้แทนราษฎร โดยมอบหมายให้พรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยไปเจรจาตกลงร่วมกันนั้น บัดนี้พรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยได้ตกลงร่วมกันดังนี้ ข้อที่หนึ่ง เสนอชื่อนายวันมูฮัมหมัดนอมทาเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎร โดยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากพรรคก้าวไกลเป็นรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่ง และสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากพรรคเพื่อไทยเป็นรองประธานสภาคนที่สอง โดยพรรคประชาชาติพรรคไทยสร้างไทยพรรคเสรีรวมไทยพรรคเป็นธรรมพรรคเพื่อไทยรวมพลังและพรรคพลังสังคมใหม่พร้อมให้การสนับสนุนตามข้อตกลงนี้ ข้อที่สองบุคคลที่จะปฏิบัติหน้าที่เป็นประธานสภาผู้แทนราษฎร และรองประธานสภาผู้แทนราษฎรพร้อมผลักดันวาระที่ทำให้รัฐสภาไทยก้าวหน้าให้เกิดความโปร่งใสตรวจสอบได้ มีประสิทธิภาพและเป็นของประชาชน ข้อที่สามข้อตกลงเรื่องตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎร และรองประธานสภาผู้แทนราษฎรในครั้งนี้ เป็นไปเพื่อสร้างความเป็นเอกภาพระหว่างแปดพรรคในการจัดตั้งรัฐบาลเสนอและสนับสนุนกับผมนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีอย่างสุดความสามารถ โดยดำเนินการตามข้อ เอ็ม โอ ยู ที่ได้แถลงร่วมกันเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพั ห้าร้อยหกสิบหก พรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยยืนยันร่วมให้ความเห็นชอบกฎหมายสำคัญเพื่อประชาชน ซึ่งรวมถึงการนิรโทษกรรมคดีแสดงออกทางการเมือง และการแก้ไขกฎหมายเกี่ยวกับการปฏิรูปกองทัพ ได้แก่ร่างพระราชบัญญัติจัดระเบียบราชการกระทรวงกลาโหม ร่างพระราชบัญญัติกฎอัยการศึก และร่างพระราชบัญญัติการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร พรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยเชื่อมั่นว่าข้อตกลงเรื่องประธานสภาผู้แทนราษฎร และรองประธานสภาผู้แทนราษฎรในครั้งนี้ ถือเป็นจุดเริ่มต้นของการทำงานร่วมกัน เพื่อจะตั้งรัฐบาลเข้าไปบริหารประเทศ ตามเจตนารมณ์ที่ประชาชนได้แสดงออกอย่างชัดเจนผ่านการเลือกตั้งเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และนี่ก็คงจะเป็นการแถลงร่วมกันของพรรคก้าวไกลกับพรรคเพื่อไทยนะครับ ในเรื่องเกี่ยวกับแนวทางในการแถลงในการลงมตินะครับประธานสภาในวันพรุ่งนี้ครับ